singlemustout
วันนี้มากับทริป
โสดต้อง come ที่อัมพวา
ต้อง ที่อัมพวาเ
เอาเป็นว่าในทริปนี้เราจะอยู่กับเก่งกระบี่
ครับและที่สำคัญนะวันนี้ฮะเรามีคนที่พานำเที่ยวนะแต่ไม่รู้ว่าจะพูดรู้เรื่องหรือเปล่านะ
นะครับ
ครับผม
อ่ะใครเขาเป็นใคร
เย
เย้เฮียอะไรล่ะ
้
บ้านเกิดอยู่ที่เนี่ยครับ
ครับ
อ๋ออ่ามามาตรงกลางเลยดีกว่าตรงกลาง
อ่าอ่ามามา
คือคือยังไงบ้านอยู่ที่นี่แล้วที่นี่มันมีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้าง
เป็นยังไง ใช่
ครับ
มี มึงคนแถวนี้จริงปะเนี่ยฮะ
แต่ละที่ที่ตั๊กปู่จะพาเราไปทัวร์เนี่ยจะมีที่ไหนบ้างคอยติดตามเราดีกว่า
เออ ไปครับไป
เล ย
ต่อยกูไหม
พี่ว่ายน้ำเป็นไหม
ก็เป็นเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
อ่าวแล้วว่าไงอ่ะ
ได้นี่นี่คือ comedian เขาจะมีส่งแบบซาฟู
เออ ก็ต้องอย่างนี้อ่ะเดี๋ยว
อ่าเป็นมึงเป็นมึงเล่นไงเป็นมึงเล่นไง
เดี๋ยวมึงเอาบ้างเดี๋ยวมั่ง
อ่าได้ได้
เอาอย่างตะกี้นะอีกรอบหนึ่งโอเค
อ่ะ เดี๋ยวพี่มีเปิดก่อนครับ
อ่ะพี่ว่ายน้ำเป็นไหม
เอ้าไปเป็นดิ
จริงเหรอ
อืม เอาว่าไงอ่ะ
อะไรมึงเนี่ย
โอเคนี่คือจังหวัดตักปูได้อยู่ได้อยู่ ไอ้เหี้ย ภาระตกกับกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยมึงอะ
เออ
ว่าแล้ว กูว่าแล้ว เฮ้ยถามก่อนถามก่อน
ทำไม
ในฐานะเป็นน้องใหม่คิดยังไงกับคำว่าโสดต้องเที่ยวเออ
ก็ ถามว่าอะไรนะ
เอาเมียมึงนั่งก่อนไหม
จะดีเหรอ
ทำไมอ่ะ
ถ้านั่งแล้วมันกลัวไม่เรียบร้อยดิ
อ่าได้ได้หญิงไทยนั่งได้ โอเค
กลัวกล้องมันเห็น
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
เออ
มันนั่งแบบนี้ดินั่งแบบนี้ดิ
เออนั่งนี้นั่งเรียบร้อยนั่งพับเพียบ
โอเคโอเค
เออขายของเข้าดี อ่ะ
เอา
เออทำไมแบบโสดต้องเที่ยวอ่ะ
จะได้ออกมาเปิดโลกไงได้มาเห็นในมุมมองที่เราแบบเวลาอยู่กันสองคนมันไม่ค่อยเห็น เวลาเราอยู่สองคนบางทีแบบไม่ได้ออกไปเห็นอะไรบางอย่าง
อืม
อย่างที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ยมีโขดหินนะครับ
อ๋อ
เกียร์จมจมเกียร์ถ้าลง
แล้วบอกว่า
มันลึก มันลึก
อะไรคือบอกว่าว่ายน้ำ โอ้ยเยี่ยลงซะน่ารักกูดูเลยนะ รอดรอดลงมาเลย
เออ
มันโดดได้ฮะ
มันลึกไหมเนี่ย กูกลัวกูนั่งอาบน้ำบนนี้รอได้ไหม ฮะ กูเป็นตุ๊ด เคยจมแบบนี้ไงเสียวอ่ะ
ไอ้นัทเดียวไอ้สัตว์
เดี๋ยว
หนึ่ง
กูกลัวไหว
หนึ่ง
ขึ้นฟังก่อน
อ่ะ
หนึ่ง
โดดมาก่อน ตีนตีนยังไม่ถึงพื้นเลย
เหนื่อย
กูเยี่ย
เฮ้ย
จริงเหรอ
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยจริงเหรอพี่แม่ง ปลาถอดไข่แล้วอ่ะ บอกตรงเหนื่อยจริง
ปลาเหี้ยอะไร
โอ้ย เดี๋ยวปู ปลาปูขึ้นมาเฮีย
โอ้แล้ว อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เฮ้ยอะไรวะพี่
สบู่ทิชา
อ๋อ
อ๋อ
มั่นใจใช้ทิชา
มั่นใจใช้ทิชา
อันนี้ผักอะไรครับ
ผักบุ้ง
ไม่ใช่ผักตบ
อ่ะอันนี้ผักตบนะอันนี้
อะไรอ่ะ
ผักตุ๊ด
ผัก ตุ๊ดไปก่อน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดร่มหุบนะฮะที่
ร่มหุบ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
อำเภอเมือง เนี่ยรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องซื้อมะพร้าวที่นี่กิน
ทำไมครับทำไมต้องกินมะพร้าวที่อัมพวาครับ
เพราะว่าที่อื่นไม่มีขายไงเขามีขายตรงนี้ไงก็เลยต้องต้องซื้อตรงนี้
ต้องเดินตรงนี้เท่านั้น
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวตั๊กปู่นะครับจะโชว์การรับประทานมะพร้าว
มะพร้าว ว้าวเหี้ยน้ำหมด
ว่าเรื่องมึงยังยังเศร้าไม่พอว่ะ
โอ้ยยังไม่ได้เล่าเลยสัตว์
ไม่ได้เลยล่ะอ่ะ
โอ้โห
แชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆแล้วกัน มันก็เป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นนะนะทำไมเพราะอะไรผมถึงต้องปิดประตูดัง
เฮ้ยไม่ใช่พี่เขา
ทำไมทำไมถึงผมต้องอยู่อย่างนี้ เป็นเพราะว่าเคยคบกับคนคนหนึ่งมาในระยะเวลาสามปีกว่า ซึ่งมันก็นาน แล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นเราให้เขาทุกอย่าง เปลี่ยนตัวเองทุกอย่างเพื่อเขา แต่สุดท้ายมันก็รักษาเขาไว้ไม่ได้ มันก็เลยรู้สึกว่ากูเสียเวลาเพื่ออะไร สุดท้ายเรามารักตัวเองดีกว่า
อืม
ทำในสิ่งที่เราอยากจะเป็นดีกว่า เพราะว่าเรายังต้องเจอใครอีกเยอะ ยังไม่เจอใครก็ไม่เป็นไร ถ้าเราดูแลตัวเราได้ เราถึงจะดูแลคนอื่นได้
โอ้
น้องเล็ก
โอเค อ่าเรื่องของผมนะครับก็ก็ยัง
โอ้โห
ยัง
<laughs> ก็ช่วงมัธยมมีคนคุยอยู่ก็เพื่อนในห้องนั่นแหละ ก็คือคุยมาสองปีวันสุดท้ายที่จบภาคเรียนเขาก็มาบอกว่าไม่ได้ชอบ ก็เลยงงว่าเออปล่อยให้คุยมาทำไมตั้งสองปีอะไรเงี้ย แต่ก่อนหน้านี้ก็ทำใจไปแล้วแหละว่าเหมือนเขาก็มีคนคุยเยอะด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนี้ก็ยังแบบไม่พร้อมจะมีใครแค่นั้นแหละครับ พร้อมเอาให้พร้อมก่อน
ใช่ กูก็แนะนำให้มึงเอาตัวมึงอะให้รอดก่อน
ใช่
นะ
ก็ผมก็มีทั้งแบบว่าโดนทิ้งแล้วก็ทิ้งเขา
อ่า
แต่ว่าไม่ว่าจะแบบไหนเนี่ยทั้งสองอย่างมันเหมือนแบบสิ่งที่ผมได้นะผมได้เป็นตัวเองมากขึ้นอ่ะถ้าเกิดเราไม่ได้เจอคนที่ใช่จริงๆอ่ะเราจะมีความไม่เป็นตัวเอง เข้ามา แรกๆเราจะไม่รู้ตัวรู้สึกตัวอีกทีอะ
เข้าใจเข้าใจเออ
เราจะแบบเฮ้ยที่ผ่านมาคือไอสิ่งที่เราทำนั้นน่ะตอนนั้นน่ะวินาทีนั้นเรายังไม่รู้หรอกพอเราถอยออกมาแล้วอะ เฮ้ยตอนนั้นมันแบบเราไม่ได้ทำสิ่งที่เราแบบอยากทำจริงๆอะไรแบบเนี้ยไม่มีความเป็นตัวเอง
พี่เก่งทำไมทำไมโสดต้อง come ที่อัมพวา
อัมพวาเหรอผมว่ามันสนุกก็ได้โรแมนติกก็ได้ชิลก็ได้
อุ้ยโรแมนติก เดินทาง
สะดวกชั่วโมงครึ่ง
หนึ่งชั่วโมงครึ่งไม่เกินก็อยากฝากคนโสดนะครับถ้าเกิดว่ายังโสดแล้วรู้สึกเหงาไม่รู้จะจะไปไหนแล้วเอาใกล้กรุงเทพนะครับก็แนะนำมาที่อัมพวานะครับทำใจที่มัน ร้อนๆกับเมืองเนี่ยครับให้มันเบาสบายลงได้มานอนบ้านไม้บ้านไม้นี่ก็จะให้บรรยากาศในความเย็นจากธรรมชาติที่มันแตกต่างจากรีสอร์ททั่วไปที่เป็นปูนที่เราไปนอนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราขอลาไปก่อนสำหรับทริปโสด
ต้องคำที่อัมพวา
ต้อง come ที่อัมพวานะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ความเล็กคนอยู่ต่างจังหวัด
ต้องแกะออกมาใช้แล้ว